ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชม มาชมหรือว่ามาเที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับสาเหตุที่รายการไปกับมนุษย์ล้อพาท่านผู้ชมมาที่วัดใหญ่เพราะว่าต้องการจะให้ท่านผู้ชมนั้นมาดูทางอารยสถาปัตย์ซึ่ง จังหวัดอยุธยานั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นการทางอารยสถาปัตย์สำหรับคนทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุนะครับ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็จะมีเอาไว้บริการให้เพราะฉะนั้นจังหวัดปทุมธานีของเรานะครับอีกไม่นานก็จะเปิดเป็นจังหวัดท่องเที่ยว อันดับแรกๆของประเทศไทย ก็ ฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีนะครับองค์การภาครัฐต่างๆในจังหวัดปทุมธานีถ้าท่านเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ฝากเรื่องอารยสถาปัตย์สำหรับ คนทั้งมวลด้วยนะครับวันนี้ ในฐานะนะครับ ผู้ผลิตรายการไปกับมนุษย์ล้อนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อเราจะเน้นในเรื่องสิทธิของคนพิการ แล้วก็ การบริการต่างๆสำหรับผู้พิการ ซึ่งในเนื้อหาสาระนั้นก็จะมีแยกย่อยไปเช่น ทางที่คนพิการต้องการนะครับและโดยเฉพาะตอนนี้ มาใหม่เลยนะครับตอนนี้เป็นกระแสแรงมากเลยคือเรื่องการศึกษา ภาคพิเศษนะครับสำหรับคนพิการ ก็กำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับระหว่างผู้นำคนพิการกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องไปปรับแก้กันยังไงนะครับ ครับวันนี้ ที่ผมมาที่นี่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็จะพาท่านผู้ชมนั้นมาดูเรื่องอารยสถาปัตย์นะครับทางของคนทั้งมวลซึ่งใช้ได้คนพิการก็ใช้ได้ นะครับผู้สูงอายุก็ใช้ได้เพราะตอนนี้ประเทศไทยของเรานี่ก็เข้าสู่นะครับยุคผู้สูงอายุแล้วเพราะฉะนั้นก็นะครับ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับตอนนี้เนื่องจากประเทศ ของเราเนี่ย เข้าสู่ยุคผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุจะมีประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรนะครับก็ขอให้นึกถึงผู้สูงอายุ ถ้านึกถึงผู้สูงอายุแล้วคนพิการก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปดูเรื่อยๆนะครับ ภายในวัดใหญ่ชัยมงคล ชัยมงคลแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ คนพิการผู้สูงอายุสามารถมาท่องเที่ยวแล้วก็มาไหว้สักการะได้นะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยก็ผมมาคนเดียวเนี่ยก็สามารถไปได้ทั่วนะครับถ้าสมมุติมีทางอารยสถาปัตย์เนี่ย นี่ขั้นตอนแรกเลยครับนี่ฮะมันเป็นทาง ต่างระดับกันเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีทางอารยสถาปัตย์เนี่ย ผู้พิการก็ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นได้นะครับเข็นรถขึ้นได้หรือผู้สูงอายุก็จะลำบากในการเดินนะครับทางการท่องเที่ยวอยุธยานะครับเขาก็ จัดการให้มีทางอารยสถาปัตย์ผมคนเดียวก็สามารถไปได้นะครับ นี่ครับ ไปได้ และทางถ้าสมมุติว่าจะให้รถเนี่ยเข็นในการที่จะท่องเที่ยวได้ใน การท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นทางเรียบนะครับเวลาเข็นรถโดยเฉพาะคนพิการเนี่ยฮะท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเวลาเข็นแล้วมีตะพักหรือว่ามีปุ่มเนี่ยอาจจะลกรถล้มแล้วก็อาจจะนะครับอาจจะเสียอาการทรงตัวได้นะครับ ทางการท่องเที่ยวอยุธยาแล้วก็ทางวัดใหญ่ชัยมงคลก็สามารถมีทางที่จะให้คนพิการไปได้นะครับ ก็มาคนเดียวก็สามารถเที่ยวได้ครับ สำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทางนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลมีให้สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุเพราะจริงๆแล้วทางตรงนี้กับตรงนี้มันต่างระดับครับถ้าสมมุติว่าไม่มีทางอารยสถาปัตย์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลงได้อย่างผมลงเนี่ยก็คนพิการก็สามารถลงได้ฮะลงได้เพราะมีทางต่างระดับครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูทางต่างระดับไปเรื่อยๆนะครับ คนพิการก็มาได้นะครับผู้สูงอายุก็มาได้นะครับรายการไปกับมนุษย์ล้อ กับผมก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะนี่ทางต่างระดับซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางเข้า โบสถ์ซึ่งเป็นสถานที่ทุกคนที่ต้องมาสักการะที่นี่นะครับก็มีทางต่างระดับให้ ถ้าสมมุติมีทางต่างระดับอย่างนี้ คนพิการก็สามารถมาเองได้ฮะอย่างเงี้ยมาเองได้ผมก็สามารถลงเองได้นะครับ แล้วทาง ทางสำหรับรถเข็นนะครับก็น่าจะเป็นทางเรียบๆซึ่งภายในวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ก็ เอื้อนะครับให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการสามารถมาเที่ยวได้ แล้วก็วันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาเป็นวันหยุดนะครับคือวันอาทิตย์คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็ ฝากไปยังนะครับ จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเที่ยวก็ให้นึกถึงคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุไว้เป็นระดับแรกๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจะเปิดให้เป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาปทุมธานีหรือว่าหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยการนำของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สหรือว่าพี่แจ๊สของหลายๆคน ท่านก็จะนึกถึงคนพิการและผู้สูงอายุในระดับแรกๆเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติปทุมธานีเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็อยากจะทำให้นะครับเหมือนกับสถานที่หลายๆที่ในจังหวัดอยุธยาวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาที่วัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งเป็นวัด โบราณสมัยอยุธยานะครับยังพอเขาโครงนะครับอารยสถาปัตย์นะครับสมัย อยุธยาแล้วก็ผมเนี่ยคนเดียวเนี่ยวันนี้มา คนเดียวก็สามารถที่จะ ไปได้ทั่วเลยครับเพราะว่าทางไม่มีต่างระดับไม่มี ทางที่เป็นเนินสำหรับ เป็นอุปสรรคกับคนพิการเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถมาได้นะทั้ง ทั้ง ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุสามารถมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวเลยนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกที่ครับท่านผู้ชมครับที่เขาทำเป็นทางอารยสถาปัตย์ซึ่งคนพิการแล้วก็คนผู้สูงอายุสามารถไปเที่ยวได้ฮะ และที่นี่นะครับซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวทางการท่องเที่ยวหรือว่าทางวัดใหญ่ชัยมงคลก็ก็จะมีนะครับรถ วินแชร์สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุไว้คอยบริการด้วยนะครับอย่างเงี้ยอย่างทางต่างระดับเนี่ย ถ้าไม่มีทางต่างระดับเราผมก็ไม่สามารถที่จะเข็นรถขึ้นได้นะครับนี่ครับ นี่คือความโชคดีนะครับของ คนพิการและผู้สูงอายุนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับหรือก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ ดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับในการที่ ถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ให้นึกถึงคนพิการระดับต้นๆนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับให้ท่านเข้า เฟสบุ๊ก และพิมพ์คำว่า SCTV นะครับรายการไปกับมนุษย์ล้อจะออกเวลา สิบสี่นาฬิกาทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสเข้าไปดูรายการแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญไปยังผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการติดเตียง ที่ เขาต้องการที่อยากจะ ดูสื่อของคนพิการเพื่อที่คนเหล่านั้นจะได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสารต่างๆนะครับ เวลาบริษัทห้างร้านไหนต้องการรับสมัคร คนพิการเข้าไปทำงานจะได้ประกาศและคนเหล่านั้นก็จะได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสารนะครับก็ฝากกดแชร์กันด้วย วันนี้ผมนะครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อก็พาท่านผู้ชมได้มีโอกาสมา ที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อของจังหวัดอยุธยานั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคล บอกไปเมื่อต้นรายการว่าที่เรามา เราต้องการนะครับ อยากจะให้ผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ย มีสถานที่ท่องเที่ยว ที่สามารถอำนวยความ สะดวกให้กับคนพิการและผู้สูงอายุ และอีกไม่นานนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็จะพัฒนาไปสู่ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศ เพราะจังหวัดปทุมธานีนั้นมีวัดดังและสวยๆหลายๆวัดนะครับ การที่จะพัฒนาไปเป็นจังหวัดท่องเที่ยว ซึ่ง คนที่อยู่กรุงเทพมหานครก็เดินทางใกล้ๆฮะติดกันเลย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมีเยอะ ที่สำคัญที่สุดในเมื่อประกาศเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ทางอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเนี่ยมันมีจึงมีความสำคัญมาก ก็อยาก จะฝากไปยัง นะครับการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดปทุมธานี แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ช่วยกรุณานะครับ ทำทางอารยสถาปัตย์สำหรับคนทั้งมวลเอาไว้บริการในแต่ละแหล่งท่องเที่ยวด้วยรายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยวันนี้ ก็พามาที่จังหวัดอยุธยาแล้ว จังหวัดต่อไปหรือว่าสถานที่ต่อไปนะครับ ตั้งแต่เทปหน้าเป็นต้นไปผมก็จะเน้นจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นจังหวัดของพวกเรานะครับที่คนพิการส่วนใหญ่นั้น อยู่ที่ที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนั้นก็ได้มีมีโอกาส มีชีวิต แล้วก็การดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพ ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พี่แจ๊ดหรือว่าลุงแจ๊ดของพวกเรา ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนั้นได้เอาใจใส่ และก็ได้ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับในอันดับแรกๆ สัปดาห์หน้าหรือว่าสัปดาห์ต่อไปนั้นผมจะพาไปไหนก็ติดตามนะครับไปกับนุชล้อกับผมเป๋คลองเตยสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ